ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะฮะ เราครั้งนี้จะมาขายรถแทรกเตอร์มือสองรถแทรกเตอร์ John Deere รุ่น หกหนึ่งสามห้า บี นั่นเองนะฮะ มันเป็นยังไงแบบไหนนั้น ก็มาติดตามดูแล้วกันนะฮะ นี่คือหกนะฮะ หกหนึ่งสามห้า บี ครับ John Deere ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงม้านะฮะอันนี้ไล่ไปทีละส่วนแล้วกันนะครับว่า เป็นแบบไหนกันบ้างคันนี้รถใช้น้อยมากนะฮะดูกระทะล้อกระทะล้อไม่มีรอยร่องรอยอื่นนะฮะอันนี้แต่ยางหน้าเคยเปลี่ยนมาแล้ว ยางหลังยังเป็นยางเดิมนะฮะเป็น Terabox นะครับยางหน้าเป็นดีสโตน ใบมีดด้านหน้าเป็นของอ่าดูสีใบมีดด้านหน้าก่อน ใบมีดด้านหน้าสียังไม่หมดนะครับเนี่ยสีใบมีดด้านหน้ายังใช้น้อยอยู่ ก็ใบมีดหน้าฮะยังสีสียังดีอยู่นะครับสังเกตดูที่คานนะครับสีใบมีดด้านหน้ายังมีอยู่เต็มเลยนะฮะสีคานล่างนะครับคือแห้งสุดๆอันนี้คือคานใบมีดหน้าระบบปิดนะครับเป็น อาคาน คานใบมีดหน้าระบบเปิดนะครับคานหน้าเป็นของ John Deere และนี่ดู คานหน้า John Deere นะครับ อ่ะดู ยางหน้าอ๋อฝั่งนี้ไม่เปลี่ยนนะครับยังเป็นยางเดิมแต่ฝั่งโน้นเปลี่ยนแล้วถ้าให้ผมแนะนำนะครับยางหน้าถ้ามันเป็นเรเดียน ก็ให้เป็นเรเดียนนะครับอันนี้ คือถ้าใครเอาไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นยางหน้าเรเดียนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเส้นนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิม เพื่อความปลอดภัยของคานหน้านะครับ เพราะท่านสังเกตดูลักษณะของยางหน้านะครับมันจะไม่เหมือนกัน นะฮะความสูงความเตี้ยอาจจะไม่เหมือนกันในลักษณะการรับรองแรงของแรงบิดของเขานะฮะ รถคันนี้ใช้งานกับ หญ้าเนเปียนะฮะ หกหนึ่งสามห้า บี ใช้งานกับหญ้าเนเปียซะส่วนใหญ่รถคันนี้ใช้น้อยมากนะครับถามลูก ลูกค้าบอกว่า แปดร้อย แปดร้อยเก้าร้อยชั่วโมงนะฮะเอาผมตีซะว่าไม่เกิน หนึ่งพัน ชั่วโมงแล้วกันเอาง่ายๆอ่ะเรามาดูเครื่องยนต์ภายในว่ามันเป็นแบบไหนดีกว่า ค่อนข้างจะสกปรกหน่อยนะฮะเพราะ มันโดนขี้นกตกใส่เครื่องยนต์เป็น คอมมอนเรล นะฮะสี่สูบนะครับ เป็น คอมมอนเรล สี่สูบนะหนึ่งสองสามสี่สี่สูบนะครับ คอมมอนเรล เครื่องยนต์สี่สูบ คอมมอนเรล ดูจากตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นปั๊ม ฉีดเข้าไปยังรางนะฮะปั๊มเชื้อเพลิงฉีดเข้าไปยังรางรางคือเร็วนะครับเร็วก็คือราง common คือการรวม รวมเข้าไปในรางแล้วก็ออกที่หัวฉีดนะครับ ก็จะมีกรองดักน้ำ หนึ่งตัวนะฮะสองตัวสามตัวนะครับกรองที่เกี่ยวกับน้ำมันโซเชื้อเพลิงเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวหนึ่งสองสามนะครับเป็นกรองไมครอนสิบไมครอนตัวหนึ่งกรอง อ่าละเอียดอีกตัวหนึ่งเอาเป็นว่ามีกรองทั้งหมดสามชุด กรองเชื้อเพลิง ก็ สกปรกหน่อยครับแต่ว่ารถรถมันแห้งครับเครื่องสวย ทุกอย่างสวยแต่แค่มันสกปรกเฉยๆเดี๋ยวทำความสะอาดได้ครับแบบนี้มันแค่ พื้นผิวภายนอก อ่ะเป็นเทอร์โบนะครับแล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ แผงคอมแอร์แล้วก็นี่ครับเป็นกรองแบบ power core ซึ่งสามารถกรองได้ละเอียดยิบๆเลยสำหรับ power core ตัวนี้ อ่ะมาดูคันหน้าด้านหลัง อ่ะคันหน้าด้านหลังนะฮะ นี่เลย ก็ถังน้ำมันจุได้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวบอกแล้วกันถังน้ำมันก็ความจุเยอะมากไงมหาศาลนะครับ ยางหลังยังเป็นยางเดิมนะฮะ อ่าเรามาดูด้านท้ายนี่คือ สภาพของล้อหลังยังใหม่เลยครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยสำหรับกระทะล้อนั่นแสดงว่ารถยังใช้น้อยอยู่นะฮะ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับก็ยังแห้งอยู่ครับ ดูพื้นที่ภายในก็ สียังสดอยู่นะครับแต่ว่าเพียงแต่มันยังครึมๆมันมันไม่ได้ล้างนั่นเอง <laughs> อ่ะข้างในนะฮะดึงกล้องเข้าไปให้ในสุดๆนะครับ อ่า อ่ะล้อหลัง ล้อหลังยังเหลืองแบบเหลืองสดๆอยู่เลยนะฮะ อันนี้ร่องรอยนี่คือจระบีนะครับไม่ใช่น้ำมันเยิ้มนะครับเป็นจระบีนะฮะ ตอนกรองไฮดรอลิกจะอยู่ด้านหลังนะครับเปลี่ยนง่ายครับอยู่ตรงนี้ปรับเปลี่ยนง่ายเอาเปลี่ยนกรองหมุนง่าย สะดวกครับ ก็กระบอกเป็นกระบอกยกนอกแบบคู่นะครับยกน้ำหนักได้สูงมากอันนี้ดามแขนลากมาแล้วนะฮะเนี่ยจุดดามแขนลากนะแล้วก็ เสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวแขนลาก อันนี้ก็จะใช้งานเกี่ยวกับการปั่นหญ้าเนเปียนะครับตัว พี ที โอ ก็ยังใช้งานไม่เยอะครับ ก็ยังใช้งานไม่เยอะ ใช้งานน้อยมาก นะ ก็มีปลั๊กไฮดรอลิกให้อีกสองจุดนะครับมีสองจุดนะครับมีจุดหนึ่งที่เป็นฟรีอยู่ตอนนี้ ใครอยากไปใช้ประโยชน์อะไรก็ได้หมดนะฮะอ่าดูสภาพว่า มัน ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก นะฮะอ่ะ นี่ยางหลังยังเดิมนะ ดูว่า ยังเหลืออีกเยอะครับสำหรับยางหลังเรเดียนตัวนี้อ่ะมาดูอีกฝั่งนึง ของยางหลัง ก็สียังสดอยู่ <laughs> นี่ขึ้นได้สองฝั่ง อ่ะมาดูใต้ท้องฝั่งนี้ นะครับ เครื่องยังแห้งๆอยู่ ดูเพลาขับนะฮะ ดูท้าย จะไม่เห็นนะมุมนี้ อ่ะมาดูเครื่องฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวแยกนะครับ ปั๊มแยก ปั๊มแยก ปั๊ม เอ ซี นั่นเองนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ อ่ะนี่คือภายในนะฮะ นี่คือสภาพภายในของตัวรถนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ high low นะครับ เบาะยังสีสวยอยู่ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ high low นั่นก็คือ มี A B C D ตรงนี้นะครับ A B C D ตรงนี้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ นั่นคือ แล้วก็มีนี่ฮะที่บอกว่า high low นั่นคือเต่ากระต่ายนั่นเอง ด้านบนเป็นกระต่าย ด้านล่างคือเต่า ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม R เราปรับเกียร์เดินหน้าถอยหลัง คือก็คือตรงนี้นะฮะ นี่คือ สาม อันนี้คือ R การเข้าเกียร์ก็จะง่ายกว่า ตัว B ที่เป็น เก้าห้า บี ดูจากนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่ามันเข้าง่ายกว่า เก้าห้า บี หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ สตาร์ทติดนะครับ ไม่ได้แต่ขับไม่ได้ รู้สึกว่าสายไฟจะขาด ก็อยากจะลองให้อยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็น Safety พี ที โอ นะครับ เป็นปุ่ม พี ที โอ นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม พี ที โอ ที่ ไว้ ดึงขึ้นเมื่อ พี ที โอ ทำงาน กดลงให้ พี ที โอ หยุดหมุนนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ นี่ก็จะเป็น coupler ที่อยู่ด้านหลังไว้คอยยกใบมีดกับ coupler ฟรีตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ตัวนี้เป็น draft นะครับ draft draft จะอยู่มุมนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นยกหางขึ้นลงจะอยู่ตรงนี้ นี่ยกขึ้น ยกลงจะอยู่ตรงนี้ ขออนุญาตรับสายโทรศัพท์หน่อยนะฮะ อ่ะ มามุมนี้กันบ้าง นี่ก็คือ สวิตช์ four wheel นะฮะ กล่อง four wheel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับความเร็วของ หางเปิดวาล์วน้ำมันนั่นเองนะฮะ นี่มีพนักแขนให้ครับอย่างดีนิ่มนิ่มสบาย นี่ก็เป็นคันเร่งมือ นะครับ ก็ เป็นแอร์ นะฮะ อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกว่าอ๋อด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นปรับอุณหภูมิของแอร์นะฮะ เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้ อ่ะพอ พอสังเกตแล้วไปข้างล่างดีกว่าร้อน <laughs> สำหรับรถ John Deere หกหนึ่งสามห้า บี คันนี้นะครับ เครื่องยนต์คอมมอลเรล หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ชั่วโมงน้อยนะครับ อยู่ไม่เกิน หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับลูกค้าบอก แปดร้อย เก้าร้อย แต่ว่าตอนนี้มันขับเคลื่อนไม่ได้นะฮะ เพราะว่าจอดนานไปหน่อยนั่นเอง อันนี้จอดนานไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวสภาพพร้อมขับขี่คันนี้นะฮะ นะครับ ท่านใดสนใจก็เป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์หกห้า หกเก้าสี่ หนึ่งสี่เก้าห้า หรือว่า ไอ ดี Line แอท Tractor BOYz นั่นเองนะครับ ก็ขอ present รถ หนึ่งสามห้า บี เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาดูมือหนึ่งก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับสำหรับรถสภาพนี้ใครที่อยากได้รถแรงม้าสูงๆ ผมแนะนำเลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจนะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ตาม ที่อยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ไปเลยจ้าสวัสดีจ้ะ อ่ะลืมไปว่าช่วงนี้ก็โควิดรุนแรงหน่อยก็ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะฮะใส่ละ